มาชมบรรยากาศ ที่แห่งนี้นะฮะสวยมากๆเลย นะเขาจัดได้สวยมากๆเลยเนี่ยอยู่ที่จันทบุรีนะครับ โอ้โหแต่ผมชอบตรงนี้มากเลยฮะ มีสวนยางอยู่ข้างๆด้วย นะครับแล้วก็ เขาจัดแบบ เนี่ยฮะ เป็น ร่องน้ำอยู่ข้างล่าง เราก็ทำแบบนี้เนาะเป็นมุมนะครับ นั่งชมบรรยากาศสวยๆนะเพื่อนๆ ก็ถือว่า เนี่ยอยากจะ ให้ท่านชมนะฮะบรรยากาศสวยๆแบบนี้ โอ้โห นี่ครับ มีปลาด้วยนะเขาจัดสวนได้สวยมากเลย จัดสวนได้สวยมากๆเลยเพื่อนๆโอ้ อะ โอ้โห โอ้โหต้นไม้ใหญ่สวยมากนะครับ เป็นต้นไม้ที่เขาล้อมมานะฮะเขาล้อมมาวางไว้ตรงนี้เลยนะฮะ แล้วก็ บรรยากาศ ประมาณนี้ ที่นี่ที่ไหนครับ ที่นี่เทวิกานะฮะ คาเฟ่ นะซึ่ง เป็นสถานที่ แห่งหนึ่งในจังหวัดจันทบุรีนะฮะตอนนี้ถือว่า ได้รับการ เรียกว่าสนใจนะจาก ผู้เดินทางนะครับ แวะเวียนมา ผมมาถ่ายบรรยากาศข้างนอกอย่างเดียวนะไม่ได้ไปถ่ายบรรยากาศภายในนะอยากให้เห็น แนวมุมของการจัดสวนนะครับ พา เพื่อนๆชมเลยว่า ต้นไม้ใหญ่นะเขาล้อมมาวางไว้ตรงนี้เลย นะครับ ธรรมชาติ เป็นสิ่งที่โหยหาของมนุษยชาตินะครับ นั้นก็เขาดึงเอาจุด สิ่งนี้นะครับ มาเป็นตัวดึงดูดนะครับ ลูกค้าเหมือนกันนะครับ นี่ผมให้ดูนะครับเพื่อนๆดู อันนี้เขาก็มีปรงชะเมานะฮะพวกปรงนะสายพันธุ์ เขาชะเมานะครับ อาจจะเป็นสายพันธุ์ที่อื่นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ย นี่นะครับพาชมนะครับบรรยากาศ ความคลาสสิกนะของการจัดสวนของที่นี่นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยเขามีห้องน้ำ ก็เป็นไอเดียเป็นแนวของการที่เรา เอาไปออกแบบนะจัดสวน นี่ต้นไม้ใหญ่ นี่นะเพื่อนๆครับสวยไหมฮะ อันนี้ปรงเขาชะเมานะ เนี่ยกว่าจะสวยอย่างนี้ได้เนี่ย มันก็จะมี เนี่ยเขาเริ่มตูมขึ้นมาแล้ว นะยอดกำลังเข้ามานะฮะแล้วพอเขา ออกมาสุดแล้วก็จะได้ความสวยแบบนี้อันนี้คือปรงนะฮะต้นปรงน่าจะเป็นสายพันธุ์เขาชะเมานะครับเพื่อนๆ เนี่ย ความคลาสสิกความสวยมันอยู่ที่นี่นะครับ โอ้โหขนาดห้องน้ำยังอลังการหรูหรามากเลยเพื่อนๆครับ อันนี้ก็ต้นพยอมเนาะ ต้นพยอมใหญ่ โอเควันนี้เดี๋ยวขอแค่นี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวเข้าไปชมภายในห้อง บรรยากาศเป็นยังไงบ้างต่อไปครับ โซนนี้ก็เป็นมุมกาแฟแล้วเขามีการขายพวกจิวเวลรี่ด้วยนะ นะติดถนนสุขุมวิทเลยเนาะ โอ้สวยสวยสวย โอ้นี่มีเมนูด้วย